ก็จะเหมาะสำหรับนะครับคนที่เน้นใช้งานง่ายๆนะครับเน้นพกพา จะบันทึกเสียงร้องเสียงดนตรีเสียงพากย์ได้หมดเลยครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็น Analog Mixer ตัวหนึ่งครับจากแบรนด์ Behringer นะครับตัวนี้ครับจะชื่อรุ่นว่า XENYX 302 USB ครับสำหรับ Mixer ตัวนี้ครับจะเป็น Analog Mixer จำนวน 5 Input ตัวนี้ครับความพิเศษของเขาคือสามารถเป็น Audio Interface ได้ด้วย ก็คือเราสามารถบันทึกเสียงผ่านสาย USB ลงไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็เล่นไฟล์ Playback ได้เลยครับก็จะเหมาะสำหรับนะครับคนที่เน้นใช้งานง่ายๆนะครับเน้นพกพา จะบันทึกเสียงร้องเสียงดนตรีเสียงพากย์ได้หมดเลยครับหรือจะเอาไปใช้จัดรายการออนไลน์ทำ Podcast หรือเล่น Clubhouse ก็ได้ครับ โดยอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ นอกจากตัวมิกเซอร์แล้วเนี่ย ก็จะมีสาย USB 1 เส้นครับ ก็เป็นสายที่ไว้ให้เราเสียบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็มีเป็นหัวปลั๊กนะครับ ก็ไว้สำหรับคนที่ไม่ได้เสียบผ่านคอมพิวเตอร์ ก็ต้องใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับปลั๊กไฟ แล้วก็นำสายมาเสียบที่ตัวเครื่องเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปครับไปดูที่ตัวเครื่องกันครับว่าที่ตัวเครื่องเขาจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ ก็ตัวเครื่องเขาจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ขนาดเท่าฝ่ามือเรา ก็ด้านหลังเครื่องเนี่ยจะมีช่องสำหรับเสียบสาย USB ครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็เสียบปลั๊กก็ได้ หรือว่าเสียบต่อจากคอมก็ได้ครับ เสียบเข้าไปเลยก็จะมีไฟ power ขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับ Input เนี่ยเริ่มจากตรงนี้ครับเขาจะเป็น Input แบบ Combo Jack ก็คือรองรับทั้งสาย phone แล้วก็สาย XLR เลย ใครที่ใช้ไมค์นะครับก็นำมาเสียบตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็มีปุ่ม gain ให้นะครับตรงนี้ไว้ปรับความแรงของสัญญาณที่เข้ามาครับ ส่วนถัดมาจาก gain เนี่ยก็จะเป็น EQ ครับเขาจะมีเป็น EQ แบบกราฟิก EQ นะครับก็คือมีย่าน low ย่าน high นะครับให้ 2 band แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็น pan นะครับก็คือการ balance ซ้ายขวาครับและด้านล่างสุดครับจะเป็นปุ่มปรับ volume นะครับจะมีสัญญาณไฟคลิปมาให้ด้วยครับถ้าเกิดสัญญาณเนี่ยเข้ามาแรงเกินไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นสัญญาณเตือนเราครับสำหรับ Input ถัดไปครับนี่เป็นไลน์ครับเป็นแบบ RCA ครับก็คือสามารถเสียบพวกเครื่องเล่นได้เลย เสียบจากเครื่องเล่น CD หรือ DVD หรือจากมือถือก็ได้เหมือนกันครับก็จะมีสวิตช์แดงๆตรงนี้ครับให้เราเลือกได้ด้วยครับว่าสัญญาณที่เข้ามาเนี่ยเราจะเล่นจาก Input ตรงนี้ หรือว่าเล่นเสียงจาก USB คือเวลาที่เรานำเครื่องเล่นมาเสียบเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดอะไรครับก็คือเป็น Line In นะครับแต่เวลาที่เราอยากจะเล่นไฟล์เสียงจากคอมพิวเตอร์ผ่าน USB นะครับเราก็กดลงไปครับเพื่อที่จะเล่นไฟล์เสียงนั้นนะครับแล้วก็มีปุ่มให้ด้วยตรงนี้ครับเป็นปุ่ม Main Mix กับ phone นะครับถ้าเรายังไม่กดปุ่มเนี่ยจะเป็นการเล่นเสียงออกไปที่ output ปกติ แต่ถ้าเรากดลงไปปุ๊บสัญญาณเสียงก็จะไปออกที่หูฟังอย่างเดียวครับถัดมาด้านล่างครับสำหรับ Channel เนี้ยมี EQ เหมือนกันครับก็คือ low high แล้วก็ balance นะครับซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างสุดครับก็จะเป็น volume ปรับระดับเสียงครับถัดมาตรงนี้ครับมี Input เหมือนกันครับเขาจะเขียนว่า two track นะครับถ้าเกิดผู้ใช้นะครับนำสาย Input มาเสียบที่ช่อง two track นี้นะครับเขาจะไม่มี volume ให้ปรับนะครับก็คือเป็นเสียงที่ผ่านเข้ามาเลยครับจะไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับโดยเราก็จะสามารถสวิตช์สัญญาณได้เหมือนกันครับว่าให้ไปที่ main mix หรือว่าไปที่หูฟังครับแล้วก็ output ครับ LR นะครับเป็นแบบ RCA ครับก็อันนี้จะเป็นของ main mix ครับแล้วก็มีช่อง รองรับ headset ไปด้วยครับ headset นี่คือหูฟังที่มีไมค์นะครับ สามารถมาเสียบตรงช่องนี้ได้เลย ถ้าเกิดเสียบไมค์ก็เราก็จะสามารถ control input ไมค์ตรงนี้ด้วยปุ่มตรงนี้ได้ครับ แล้วก็หูฟังครับเป็นขนาด 3.5 ก็จะมี volume ให้เราตรงนี้ครับเป็น phone ไว้เร่งความดังของเสียงได้ครับ ส่วนตรงนี้ครับจะมีไฟบอกสัญญาณเราด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดสัญญาณมาปกติเนี่ยเขาก็จะขึ้นสีเขียวครับ แต่ถ้ามัน peak เกินไปเขาก็จะขึ้นสีแดงเตือนเรานะครับ สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็น volume ของ main mix ครับ ก็คือ volume หลักของเรา main ทั้งหมดนะครับ ครับผมตอนนี้ครับผมก็จะลองทดสอบบันทึกเสียงดูนะครับ โดยผ่านโปรแกรม GarageBand ครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ชมคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาไมค์คอนเดนเซอร์มาเสียบที่มิกเซอร์ช่อง Input ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยจ่อที่กีตาร์ครับไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตวิธีบันทึกเสียงแบบง่ายๆนะครับ ใครที่สนใจครับ สามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยแล้วก็สั่งซื้อกันได้ครับ ใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ audiocity.co.th ครับ ใครที่อยากมาชมตัวจริงนะครับ มาลองเล่นตัวจริงก็สามารถทำได้ครับ มาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ มีทั้ง2สาขาครับ มีที่ CDC กับซอยสายไหม 85 ครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ